้ว่าขนมกเรนาเออโอ้ยบ้ือม่นร้านเรียนเลยร้านเราอี่แถวเห็นขวดมันเขาของยายสอนเล่แเบอดแต่มันเห็นมันอยู่นะมันเจ็บเลยท่านหูยูยังไงม่นเป็นยังไงมันเรียงร้านสองคน

barulho lado